ใครบอกไปว่าประชาธิปไตยแต่คนนี้ประชาธิปไตยกว่าครับ ฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับน้อยนิดก่อนที่คุณหญิงสุดารัตน์จะมาพบปะพี่น้องเลือกเขตเลือกตั้งทั้ง7เขตของสกลนคร ช่วงนี้ขอเบิกตัวแต่ไม่ได้เบิกตัวผู้ต้องหาครับ แต่เบิกตัวแกนนำผู้ยิ่งใหญ่ แห่งประเทศไทยของสีหนึ่งครับ ขอเบิกตัวธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์ครับพี่น้องตบมือดังๆให้กับธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์ครับ
สวัสดี พี่น้อง ชาวสกลนครที่เคารพ <coughs> ผมมาวันนี้ก็เสียงอาจจะแหบแห้งไปสักนิดหนึ่ง เพราะเมื่อวานนี้อยู่ที่เวทีนครพนม เห็นคุณหญิงสุดารัตน์มาพบปะกับพี่น้องประชาชนแล้วก็นึกดีใจ ประกาศแนวทางนโยบายประกาศว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนต่อไป เพื่อจะมาหา ทางออกและก็เพื่อชัยชนะให้ประชาชน ดีใจครับพี่น้องตะโกนเสียงดังกะว่าจะให้ดังไปถึงทำเนียบรัฐบาลให้ลุง 3-4 คนมันได้ยินครับพี่น้อง เสียงมันก็เลยแหบเสียงมันก็เลยแห้ง อย่างที่เป็นอยู่นี่ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แค่เสียงไม่มีช่างมันแต่เรามีคะแนนใช่ไหมครับพี่น้องที่เคารพ เสียงไม่ดีไม่เป็นไรขอให้มันพูดได้ แสดงสัญลักษณ์ได้ให้กับพี่น้องได้รู้และเข้าใจ ว่าความจริงใจของพรรคไทยสร้างไทยมีความจริงใจต่อพี่น้องประชาชน สุดารัตน์เกยุราพันธ์นี่แหละครับพี่น้องที่เคารพ ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีชี้นำประเทศไทย หาทางออกให้กับประเทศไทยเพื่อชัยชนะของคนทุกคนในประเทศนี้ นี่คือความสัตย์จริง ที่คุณหญิงสุดารัตน์ออกมาตั้งพรรคการเมืองชื่อว่าพรรค ไทยสร้างไทย พี่น้องคงจะเคยเห็นผมมาบ้างแล้วในอดีตที่ผ่านมา ขึ้นเวที ไม่แพ้ใครก็แล้วกันครับปืนสไนเปอร์คนนี้ยังไม่กลัวเพราะข้ามาหาประชาธิปไตย พี่น้องทุกจังหวัดในภาคอีสานก็เป็นเช่นเดียวกับผม ต้องการพรรคการเมือง ที่ฝ่าควันบุกบันหาประชาธิปไตยเพื่อชัยชนะของประชาชน ผมเห็นทางว่าคุณหญิงสุดารัตน์ มีทางออกให้กับประเทศไทยสร้างประชาธิปไตยให้มั่นคง ผมจึงตามมาอยู่ด้วย นี่ครับเสื้อแดงแต่วันนี้ใส่สีขาวครับ วันนี้ไม่ใช่เวทีเสื้อแดง เป็นเวทีทางการเมืองของพรรคการเมืองเพื่อจะมาอธิบายให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าใจ ว่าพรรคไทยสร้างไทยดียังไงจะทำอย่างไรเพื่อให้พี่น้องประชาชนเลื่อมใสและศรัทธาหาโอกาสให้พรรคไทยสร้างไทย ผมจึงเข้ามาอยู่พรรคนี้กับคุณหญิงสุดารัตน์ พี่น้องเห็นไหมครับ17 ปีที่ผ่านมา ที่พี่น้องประชาชนแพ้มาตลอดเวลา ถึงแม้พี่น้องจะเลือกพรรคการเมืองให้ไปแล้วพี่น้องจำได้ไหมครับ เราเลือกพรรคการเมือง เลือกไปแล้วชนะไปแล้วสุดท้ายก็โดนยุบพรรค เลือกไปแล้วชนะไปแล้วทำดีแล้วสุดท้ายก็เดินยึดอำนาจ 49 ปี 49 รัฐประหารปี 57 รัฐประหาร ในระหว่างทางยุบพรรคไม่รู้กี่พรรค พี่น้องจำความได้ไหมครับพี่น้อง มันเป็นเช่นนี้มาตลอดเวลา เลือกแล้วยุบ ยุบแล้วเลือกเลือกแล้วยึด เราไม่ไหวแล้วครับ ประชาชนพ่ายแพ้ตลอดเวลา วันนี้คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าในเมื่อมันมีความขัดแย้งสองขั้วการเมือง ระหว่างฝ่ายหนึ่งก็เป็นประชาธิปไตย แต่ผมให้ฉายาว่าประชาธิปไตยแบบครอบครัว อีกฝ่ายหนึ่งผมให้ฉายาว่า มันรัฐประหารเข้ามา เลือกสวเข้ามาสอดแทรกความเป็นเผด็จการใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วสืบทอดอำนาจผมให้ฉายาว่าเผด็จการซ่อนรูปครับพี่น้องที่เคารพ ก็สู้มากันอย่างนี้แหละครับ ผมคนหนึ่งเคยไปอยู่ในฝ่ายประชาธิปไตยแบบครอบครัวแต่เห็นท่าประชาชนแพ้พ่าย ประชาชนแพ้มาตลอดเวลาไม่มีทางชนะเลย เพราะหาทางออกไม่ได้ไงครับ นั่นเป็นหนทางหนึ่งที่คนมีปืนเห็นว่าเฮ้ย มึงเป็นประชาธิปไตยแบบครอบครัว ทำคุณงามความดีให้ประเทศชาติมากมายขนาดไหนแต่สุดท้ายก็ใช้ครอบครัวมาครอบงำพรรคการเมืองนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดการรัฐประหารในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ครับพี่น้อง ดังนั้น ไทยสร้างไทย โดยการนำของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ จึงหาทางออกให้กับประเทศไทยไงครับ เพื่อชัยชนะ ของพี่น้องประชาชนอย่างที่ผมบอก ทำไมผมถึงบอกเช่นนี้ เพราะพรรคไทยสร้างไทยประเด็นแรก คุณหญิงสุดารัตน์ ทำพรรคการเมืองไทยสร้างไทยเป็นพรรคประชาชนนิยมคือเป็นของประชาชนทุกๆคนไม่ใช่เป็นของครอบครัวไงครับพี่น้อง คือถ้าไม่มีผลประโยชน์ของครอบครัวมาแอบแฝง มันก็ไม่เป็นที่เคลือบแคลงสงสัยของคนที่มีอาวุธสงคราม ที่เขาจะเข้ามาจี้ปล้นแย่งชิงอำนาจ สิ่งสำคัญ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ก็เป็นนักประชาธิปไตยกว่า 30 ปีบนเส้นทางประชาธิปไตยหัวใจไม่เคยเปลี่ยนคือสุดารัตน์เกยุราพันธ์ พี่น้องคงจำความกันได้ ปี 34 มีการรัฐประหาร ปี 35 มีการเลือกตั้งแล้วก็สืบทอดอำนาจเหมือนกับปี 57 แล้วเป็นอยู่ขณะนี้ครับ คุณหญิงสุดารัตน์และประชาชนมากมายเหลือเกินที่ถนนราชดำเนิน ขึ้นรถขยายเสียงเป็นสสสมัยเอกขับไล่เผด็จการมาแล้วนั่นคือสุดารัตน์เกยุราพันธ์ในปี 35 ตบมือท่านหน่อยครับ ตั้งแต่วันนั้น จนถึงวันนี้ ความเป็นนักประชาธิปไตยของหญิงเหล็กหญิงแกร่งไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากหัวใจและจะอยู่สู้กับพี่น้องประชาชนแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติต่อไปนี่คือสุดารัตน์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยตบมืออีกครั้งครับ